ภาคเหนือ
ภาคใต้
ค่ะสวัสดีค่ะช่องภูผาชัยชาแนลชัยชัยชาแนลถุงทองจอมซ่านะคะ โอ้โห นะคะเซอร์ไพรส์ big surprise นะคะ คืออะไรเอ่ยกล่องเบ้อเร่อเลย
หารางแดง ชารางแดง
ชารางแดง
มอบไปเลยคนละอันคนละอัน
โอ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะผู้ใหญ่ใจดี ล้อม
วันเพ็ญ
ล้อม
ขนมคนละอันขนมคนละอันเอ้ยไม่ใช่ขนมชา
ชาคนละอัน
อุ้ยนี่นี่
โอ้ย
เดี๋ยวมันมีชื่อไหมอ่านไหม
ชื่อไหมเดี๋ยวเขาจะให้
นี่โอ้นิกกี้เอ้ยนิกกี้เอ้ยไล่แมงวัน ให้ลุงพลป้าแตน10คืออะไรอ่ะ10อันนี้มั้งอันนับเลย
แดง
เซอร์ไพรส์จาก FC นะคะ ส่งอะไรมาให้ทีมแม่บ้านนะคะ
7 8 9 10
ให้ลุงจิมมี่5ห่อให้หลาย
มารับแทนรับแทน
2 3 4 5ไทยบ้านนอก5โอเคว่าเมื่อกี้ไม่เป็นไรเอาของค่อยให้เอาของผมเอามาก่อนเดี๋ยวผมจะเอาให้เด้อไทยบ้านนอก5
ไทยบ้านนอก5
1 2 3 4 5คุณอนุวัฒน์5
พี่อนุวัฒน์พี่อนุวัฒน์
2 3 4
มานี่มารับของ FC ส่งมา
คุณมานา มานามีไหมอยู่นั่นน่ะ มานาหนึ่งมานา1 2 3 4 5ที่เหลือไว้กองกลางเพื่อนว่าเอาไว้กองกลาง อันนี้ถุงใส่เนาะ จาก FC คนใต้นะครับวันนี้ อยู่ไหนอ่ะ
คนใต้
ไหนพี่อนุวัฒน์ใช่ไหม
และอันนี้ล่ะผ้าถุงนี่ล่ะ
ของคุณรถอยู่ทางนี้
อันนี้กองกลางเด้ออันนี้กองกลางเนาะ อันนี้กองกลาง
มีกองกลาง
และผ้าถุงนี่ค่อยจะทำยังไงเนี่ยมีชื่อไหมนี่
มานาสตอรี่
ไม่มีชื่อก็ผู้หญิง
ไม่เพิ่นบอกว่ามีผ้าถุงนี่ของผู้หญิงอยู่นะ
จ้าผ้าถุงก็นี่ไงผู้หญิงก็
ชารางแดง
อันนี้ลุงจิมลุงจิม
คนใต้หนูชายคนจริงด้วย
เอาไม่มีชื่อใช่ให้ส่งให้ยังไงอ่ะอุ้ยนี่ไงนี่ไงมันเป็นชื่ออยู่นี่ จันหอม
จันหอม
อย่าบังกล้องเต็มเลยเต็มเลยจันหอม จันหอมไว้นี่ก่อนเด้อ
ฝากอะไรมาให้ผม
ยายโจ้ยายโจ้
ยายโจ้มารับยายโจ้
ยายโจ้ไม่อยู่
มาดูบรรยากาศต่อไป
ยายโจ้
อันนี้ไทยบ้านนอก
เมื่อกี้มานาให้ยัง
พี่มานาไปยัง
นี่มานาเลยเร็ว
จิมมี่
อันนี้ของผมอันนี้ของผม
จิมมี่นุ่งประตู
ลุงจิมมี่ก็ใส่ผ้าถุง
ป้าไทยบ้าน
ของยายโจ้อยู่ไหน
ยายโจ้มารับข้างหน้าเลย
ยายโจ้เข้าฟิล์ม
ครับ
มาลุ้นกันค่ะ
มาต่อย
มาต่อยมาต่อยผ้าถุงผ้าถุง
รับแทนมาต่อย
ลุงจิมมอบให้ยาย
ยายละ
ของยายละ
ผ้าสิ้นนะผ้าสิ้นแดนใต้นะ
นี่
แอนชาแนล
แอนชาแนล
ครับแล้ว
แอนใครรับ
เอาไว้กับลุงจิมก่อน
ครับมาดูบรรยากาศของเพิ่นครับ
โอ้โหบรรยากาศคึกคัก
น้องมนคนสวย จะโตยัง
มนคนสวย ดีใจด้วยดีใจด้วย
อ้าวอันนี้ก็ตะบัวก็ไม่รู้อีกสระเอนำหน้า พอฟัน
ใช่นะ
ข
อบ
คุณนะคะ ขอบคุณ
อันนี้
ให้ใส่ทุกวัน
พอพานสระอี
พอพานสระอี ลาวัน
เอา
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
หาทางเข้าไม่ได้หาทางเข้าไม่ได้วิ่ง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 ดีใจดีใจดีใจ
มีผ้ากันเปื้อนด้วยเนาะ
พี่ลาวันดีใจด้วยดีใจด้วย
FC แดนใต้นะครับ
ของใครเนาะ
ช่องที่มีสระโอเอาเห็นไหม
ช่องที่มีสระโอ
รู้ทันทีเลยนะนี่
โอ้เห็นไว้แต่ว่าเสื่อมตาเบิ่งเลยโอ้โหยายนี่ยายสายเฟี้ยวเลยนะนี่
ยายใครเนาะ
เฟี้ยวเลยอ่ะ
เฟี้ยวใครเนาะ
กกอกกับจำปาดงไม่ใกล้เลยนี่ สายสมอนนี่ใคร
โอ้
รับ
สายสม
ใครรับ
ไม่รู้
อ้าวเก็บสายสมอน
ใส่ยังไงใส่ยังไง
แม่ออฟ
แม่อ๋อดีใจด้วย
นี่ดี
เมเด
ไว้กับลุงจิม
ไว้กับลุงจิม
แจกให้กับยูทูบเบอร์ผู้ยิ่ง
ยายขึ้นคำว่ายาย
ยายฮันนี่
มายายโอ้
นี่เขาจะเก็บไว้ให้ฮันนี่
สวยขนาดนี้เรียกยายเลยเนาะ
ยายฮันนี่ขอบคุณหน่อย
ดีใจด้วยดีใจด้วย
ช่องที่มีกอไก่นำหน้า
ไก่ใครเนาะ
กอไก่นำหน้า
โกโก้
โกโก้ไลท์เหรอ
โกโก้ไลท์
กอไก่นำหน้า
ได้สองผืนเลยเหรอ
โกโก้ไลท์ก็ใส่ผ้าถุงเป็นเหรอ
อ้าวอ้าวสระเอนำหน้า
ใครเนาะ
ดอเด็ก
เดเดเมเดอ๋อดีเดไม่ใช่
สระเอนำหน้าดอเด็ก
ดีเดย์บอก
มานาสตอรี่
เป็นภาษาคล้ายๆ ภาษาเขมร
ใครเนาะ
นู่นมาแล้วนู่น
โอ้
เดจังกิม
มันต้อง
เดจังกิม
โอ้
เป็น FC แดนใต้มอบให้
ผู้ใดให้แดนใต้นะ
FC แดนใต้เอาขอบคุณพ่อหน่อย ตอนนี้ของใครเนาะนี่ค่อยกูฉีกแล้วอ่ะ
ของใครเนาะ
โอ้นี่ไง
น้องมนต์กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ FC จากแดนใต้นะคะ สีถูกใจน้องมนต์มากเลยนะคะ สีสวยมากค่ะ
นิกกี้ยังไม่ได้
หมดแล้วครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ๋อเหลือของพี่นิด
แล้วขอบคุณนะครับมันแย่งซีนเลยอันนี้ของป้าแตนครับ
ดีใจด้วยเนาะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
FC แดนใต้
กราบขอบพระคุณค่ะ FC ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ จากแดนใต้นะคะ ถูกใจน้องมนต์มากเลยนะคะ สีชมพูสดใสมากเลยค่ะ สวยงามค่ะ
ดีใจด้วย
ไม่ทางค่าย
มันเป็นอะไรอ่ะมันคือผ้าสิ้นบ่
ผ้าสิ้น
เขาเรียกว่านะไอที่มอบให้นี่นะ เป็นต้มกินกับน้ำ2 ลิตร ใส่แรงแดง1กำมือนะครับ เติมน้ำให้เต็มน้ำใส่ได้อีก รักษาเบาหวานความดันไขมัน ถ้าหากจะใส่แก้วดื่มให้ใส่ชาเพียง 10 ใบพอ น้ำจะออกสีเหลืองหอม เหมือนน้ำเก๊กฮวย จาก FC แดนใต้นะครับ
เขามีชื่อด้วย
มานาได้ยัง
ได้แล้ว
มีมานา มีอนุวัฒน์มีไทยบ้านนอก
บ้านนอกอยู่กับลุง
อ๋อ คนที่ได้นี่ คนที่ได้แปลว่าสวใช่ไหมคะ
พูด
ไม่กองกลางมีกองกลางอยู่เลยอันนี้กองอันนี้ให้ป้าถุงอยู่ไหน
FC ส่งมาให้
ขอบคุณครับ FC แดนใต้ขอบคุณคนหน่อยเด้อขอบคุณครับ
ใต้ FC แดนใต้นะครับ
ขอมีความสุขความเจริญนะครับ
เอาสมุนไพรป้องกันเบาหวานมาให้เรา
นะครับ ยาย
รับไปแล้วนะครับรับไปแล้วนะครับโชว์หน่อยครับ
จ้าจ้าจ้าได้แล้วได้แล้วกราบขอบพระคุณค่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวเขาบอกว่าสีม่วงคือสีของ
ก็ดีใจกับพี่น้องยูทูบเบอร์นะคะ ทุกช่องทุกคนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้น้องมนต์ก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ก็ดีใจมากๆเลยนะคะที่ FC ท่านเมตตานะคะ ให้ทุกคนนะคะ ดีใจแทนทุกคนทุกช่องนะคะ น้องมนต์กราบขอบพระคุณแทนทุกคนทุกช่องนะคะ และกราบขอบพระคุณที่ท่านได้มีเมตตานะคะ ต่อพวกเรานะคะกราบอนุโมทนาสาธุขอให้ท่านเจริญรุ่งเรืองเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้อย่าเจ็บอย่าจนนะคะกราบสวัสดีค่ะ สาธุจ้า